กราบสวัสดีคุณผู้ชมท่านด้วยนะครับผมมาอยู่กับผมออเกม M.U.G.E.N Channel นะครับ อ่า คือผม ที่แบบว่าไม่ได้ลงคลิป M.U.G.E.N หรือเกม M.U.G.E.N เนี่ยเพราะว่าผมเปลี่ยนคอมใหม่นะครับแล้วแบบว่า คือผมขี้เกียจอัปโหลดแบบว่าจาก อ่าไฟล์แบบจากตัวเก่าที่ผมเคยแบบว่าเอามาลงไว้ใน อ่าเป็นของตัวเองเนี่ยก็คือมันอยู่ในคอมเก่านะเอาง่ายคือผมขี้เกียจอัปโหลดเลยแบบว่า ไม่ค่อยแบบว่าไม่มีเวลามาทำนะครับ เอ่อประจวบกับว่าคอมแม่งพื้นที่น้อยเอ้ยพื้นที่พื้นที่เลยอะพื้นที่น้อยนะครับ อ่าแล้วมันแบบว่าเนี่ย คือผมโหลดเกมไปสองสามเกมแม่งก็จะหมดแล้วเนี่ยคือผมใช้ทำงานด้วยไง โอเคแต่วันนี้ ผม ได้เห็นว่าอ่าช่อง M.U.G.E.N ผมเนี่ยอ่าไม่ดิคลิป M.U.G.E.N ผมเนี่ยคือแบบว่า ทุกคนก็ยังเข้ามาดูกันแบบเรื่อยๆนะแบบมาหาข้อมูลอะไรอย่างนู้นอย่างนี้นะ คือผมก็พอมาคิดคิดดูแล้ว เออว่ะ ไหนๆก็ ไม่ได้ทำนานแล้วผมจะมาทำคลิปสอนอีกทีนึงนะครับ อาจจะทำเรื่อยๆแต่ว่าคลิปนี้อาจจะเป็นคลิปสุดท้ายที่เป็นคลิปสอนแต่ อ่าแต่สำหรับคลิป M.U.G.E.N แบบทั่วไปเนี่ยนานๆทีจะทำนะเพราะว่า ยังไม่รู้เลยว่าจะทำอะไรนะครับ โอเคเดี๋ยวรอบเนี้ยผมจะแบบสอนแบบว่าแบบละเอียดแบบกว่าคลิปนี้คลิปนี้คือคลิปแรกที่ผมสอนใช่ไหมไอคลิปนี้คือสอนละเอียดขึ้นมานิดนึงแต่ว่าผมไปดูมันก็ดูแบบไม่ละเอียดขนาดนั้นอ่ะมันยังแบบว่า มั่วๆอีกตัวอยู่นะครับเดี๋ยวผมจะมาสอนตั้งแต่ยันแบบการดาวน์โหลดการค้นหาการหาตัวละคร เอ่อเยอะๆครับจะสอนแม่งทุกอย่างเลยที่ผมรู้เกี่ยวกับ M.U.G.E.N นะฮะยกเว้นการสร้างตัวกับสร้างด่านนะผมสร้างไม่เป็น โอเค เดี๋ยว เริ่มกันที่ การดาวน์โหลดของ M.U.G.E.N เลยนะ คือง่ายๆเลยจะเข้า Google หรือ YouTube ก็ได้แต่ผมจะเอา YouTube เป็นหลักแล้วกันนะ อ่า อ่าให้พิมพ์ว่าอ่า M.U.G.E.N ดาวน์โหลดนะฮะ ก็จะขึ้นมาเต็มเลยนะจะเลือกแบบเป็นแบบไหนก็ได้แต่แนะนำให้พิมพ์ว่า พี ซี ไปด้วย เพราะหลังๆนี่ เอ่อเวอร์ชันโทรเอ่อมือถือเนี่ยกำลังจะ กำลังบูมเลยฮะ มันเลยแบบว่าหายากนิดนึงเวอร์ชัน พี ซี นะ เพราะว่ามันปะปนกันโอเคก็หาดาวน์โหลดอันไหนก็ได้ที่แบบว่า อ่ามีให้โหลดนะฮะเดี๋ยวผมขอเลือกก่อน อ่าอันที่เขาแจก เอาเอาที่ง่ายๆเลยคืออ่าที่แบบว่าถ้าขี้เกียจเราลงเองแบบว่าอยากเล่นแบบหลายๆเรื่องหลายๆตัวละครแบบรวมกันนะพิมพ์ว่าจัมเอ้ย M.U.G.E.N M.U.G.E.N Jump Force ดาวน์โหลดอ่ะเดี๋ยวก็เจอเนี่ยฮะ อ่ามันจะรวม อ่าถ้าเป็นแบบว่าเวอร์ชันเนี่ยมันจะรวม อ่าทุกตัวละครของทุกเรื่องเนี่ยมาไว้เยอะแยะเลยนะฮะจะได้ไม่ต้องเสียเวลาไปนั่งลงนั่งอ่านั่งทำอะไรนะ อ่าแต่ถ้าแบบว่าอยากเล่นเรื่องเดียวเนี่ยแบบว่าอยากอยากเล่นของแบบนารูโตะอย่างเงี้ยก็พิมพ์ M.U.G.E.N นารูโตะ นารูโตะนะ เนี่ยฮะมันก็จะขึ้นเต็มเลย คือเอาเอาเป็นว่าพิมพ์ว่า M.U.G.E.N แล้วอยากเล่นแบบไหนก็พิมพ์แบบนั้นนะฮะ โอเคนะ แต่ถ้าอยากลงเองอยากลงตัวละครเอง อ่า ต้องเริ่มจากอะไรก่อนวะผมลืมแล้วอ่ะ ผมไม่เล่นนานแล้วไง M.U.G.E.N ก็ก็เล่นอยู่แบบว่าเล่นต่อยกับบอทนะแต่แบบว่าไม่ได้โหลดอะไรมาเลยฮะ อ่า M.U.G.E.N อะไรดีวะ ผมลืมแล้วอ่ะเอาเป็นว่าช่างมันแล้วกันนะเดี๋ยวถ้าผมคิดออกเดี๋ยวผมจะมาลงคลิปก่อนว่า ลงตัวละครเองแล้วกันนะแบบว่าอยากได้ตัวอะไรก็เอามาลงเองนะฮะด่านด้วย อ่าก่อนอื่นผมจะ หาโหลดก่อนหาโหลด อันที่มันโหลดง่ายๆนะ เพื่อเอาไปสอนคุณผู้ชมนะฮะผม เอาเป็นอันนี้แล้วกันตัวเยอะดี นะ ก็เลื่อนลงมาฮะหลายๆช่องเนี่ยส่วนมากจะเป็นเว็บที่มีโฆษณานะ อ่าก็พยายามโหลดไป อ่าอ่าเลื่อนหาเอานะฮะ แล้วก็หาเนี่ยดาวน์โหลดนะฮะกด Modify ไป แล้วมันก็จะขึ้นนะครับผม เรากดรับกดโหลด อะไรก็แล้วแต่นะฮะกดไป อ่าเอ้ยทำไมมันเปลี่ยนอะไรเงี้ย ผมขอโทษนะ อ่าแป๊บนึงนะ เอ้ยผมไม่ได้เข้ามาโหลดนานแล้วอะ ผมต้องโหลดไหนวะเนี่ย เอ้ยผมขอโทษจริงๆเอ่อ เดี๋ยวเปลี่ยนอันดีกว่า เปลี่ยนอันดีกว่า เอาเป็นอันนี้แล้วกัน น่าจะโหลดง่ายกว่า อ่ะ ก็เข้ามานะฮะมันจะมีให้โหลดเลื่อนลงมาเลื่อนลงมาหลายๆเว็บมันจะมีไม่เหมือนกันนะฮะสำหรับเว็บพวก M.U.G.E.N เงี้ย ก็โหลดไปไอ้กดไป โอเคนี่ สิบแปด จี โหเยอะนะ อ่ะสมมติว่าผมโหลดแล้วกัน อ่าเดี๋ยวผมจะเข้าไป ในเกมที่ผมเคยโหลดไว้ ที่ผมมีนะตอนเนี้ย เกมส่วนใหญ่มันจะพื้นที่เยอะนะสำหรับ M.U.G.E.N เนี่ยเพราะว่ามันมีหลายตัวครับผม ตัวหนึ่งนี่ก็หนึ่งจิกสองจิกได้แล้วอะ โอเค นี่ผมเข้ามาละ เดี๋ยวขอปิดเสียงเพลงก่อนโอเคปิดอยู่ละ อ่ะเดี๋ยวผมจะมาสอนเล่นนะครับวิธีเล่น ขั้นแรกเลยทุกเกมนะขั้นแรกเข้ามาหรือเสียงดังอะไรก็แล้วแต่เข้ามา option ตอนแรกมันจะอาจจะแบบไม่ใช่ปุ่มแบบผมก็ พยายามเลื่อนให้ได้หาปุ่มไหนที่มันเลื่อนให้ได้แล้วก็กด enter มันก็จะเข้าให้เนี่ยฮะแต่ผมเปลี่ยนปุ่มละอ่ะสมมติว่ากดกด enter มันจะเข้ามาการตั้งค่าก็ลดทรงลดเสียงตรงนี้ ลดเสียงตรงนี้นะฮะแล้วก็ปรับ speed ความเร็ว ความเร็วของเกมก็ normal ไป นะฮะ อันนี้คือเลือด light นี่คือเลือดอันนี้คือความยากนะฮะใครอยากเล่นง่ายเล่นยากอะไรก็ปรับตามใจตัวเองเลย นะครับผม อ่าเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอ้าทำไมปุ่มปุ่มพังเลยเนี่ย ฮัลโหล ชิบหายช่างมัน อ่าเข้ามา อ่าแล้วก็วิธีตั้งปุ่มนะฮะให้กดให้เลื่อนลงมาตรงนี้หรือไม่ก็กด เอฟ หนึ่ง ก็ได้กด เอฟ หนึ่ง แล้วก็ เอฟ หนึ่ง อีกทีมันจะมีตั้งปุ่มนะครับ อ่ากด เอฟ หนึ่ง อีกทีมันจะมีเห็นไหม ลูกศรมันจะเลื่อนลงมาไม่ใช่เด็กสัญลักษณ์เนี่ยมันจะเลื่อนลงมาก็กดอันนี้คือกดกระโดดกดย่อกด A D J K L อ่าอะไรก็แล้วแต่นะตั้งตามผมเลย อันนี้คือการตั้งปุ่มนะคลิปเก่าก็มีสอนแต่ผมจะมาเจาะลึกแบบว่าการสอนคอมโบการสอนแบบว่าการสอนเล่นนะ ว่าหลายคนยังทำไม่เป็น เออเดี๋ยวผมบอกปุ่มก่อน บอกปุ่มก่อน หลายคนยังกดบล็อกกดอ่ากดชาร์จพลังยังไม่เป็นนะฮะ ไอ้ปุ่มพังปะเนี่ย ทำไมขยับอะไรไม่ได้เลยล่ะ เดี๋ยวผมขอเข้าใหม่แล้วกัน เหมือนปุ่มเชียร์พังเลย นะฮะ อ่ะได้ละ อ่าปุ่ม S อ่าไอพวกนี้คือปุ่มเดินอ่าปกติอยู่แล้ว เจ เค แอล เนี่ยคือท่าโจมตีซะส่วนใหญ่นะฮะไว้นะฮะ เจ เค แอล คือท่าโจมตี อ่า U ถึง O เนี่ยส่วนใหญ่มันจะเป็นท่าพิเศษนะครับผมสำหรับบางตัวนะ บางตัวก็ไม่มี แต่ตัว P ผมกดผิด ตัว P เนี่ยจะเป็นการ โอเค P เนี่ยดูเมาส์ผมนะตัว P เนี่ยจะเป็นการชาร์จอ่าการชาร์จพลังคำว่า start เนี่ย มันจะเป็นปุ่มชาร์จพลังนะครับผมใครจะตั้งเป็นปุ่มอะไรก็ได้แล้วแต่ถนัดเลยนะฮะเดี๋ยวผมจะไปบอกอีกทีในเกม เข้ามาเลือกตัวอะไรก็ได้ อ่ะ เดี๋ยวมันซ้ำกัน อ่ะแบบนี้แล้วนะ
俺の闇を見せてやろう。
นะฮะก็เข้ามาในเกม การเดินก็ปกติฮะในคลิปเก่าผมก็มีสอนผมจะมาสอนแบบว่าการใช้คอมโบการป้องกันนะอย่างแรกตัว P เอ้ยไม่ใช่การชาร์จพลัง ตั้งเป็นปุ่มอะไรก็กดปุ่มนั้นนะกดค้างมันจะชาร์จพลังเงี้ยจนกว่าหลอดจะเต็มนะฮะ อ่าหลอดพลังก็จะเต็ม ก็จะทำอ่าปล่อยท่าทางได้นะฮะหลอดพลังเต็ม โอเค ส่วนใหญ่เนี่ยที่ผมไปอ่านคอมเมนต์เนี่ย จะ ติดเรื่องชาร์จพลังกับเรื่องกันใช่ไหมเรื่องกันเนี่ยผม อ่า มันบอกยากนะฮะคือเพราะว่าศัตรูอยู่ข้างหน้าเราใช่ไหมเรากดย่อฮะเห็นไหมมันยังตีเข้าใช่ไหมแต่ถ้าเรากดย่อแล้วกด A ด้วยเพื่อกดกลับหลังฮะ มันจะเป็นการป้องกัน เห็นไหมฮะ หรือไม่ก็กดหลังเฉยๆก็ได้ แต่เอาให้แบบ safe ๆหน่อยก็กดลงแล้วกดอ่ากด A นะฮะ กดถอยหลังอ่ะ สมมติถ้าอยู่ทางนี้ก็กดลงแล้วกด D ก็คือเอาเป็นว่าศัตรูอยู่ฝั่งข้างหน้าเราอ่ะให้กดลงกับกดถอยหลังอ่ะมันจะเป็นการป้องกันนะฮะ อย่างเงี้ย แต่ อ่าบางตัวมันจะมีท่า breakdown นะคือเจาะเกราะได้คือถ้าบางท่ามันจะแบบว่าถึงกันก็เอาไม่อยู่ฮะ นะ โอเค ผมจะมาสอนวิธีอ่าปุ่มพิเศษปุ่มพิเศษผมลืมบอกอันนี้ไม่มีให้ตั้งนะมันเป็นปุ่มพิเศษอยู่แล้ว อ่า เอฟ หนึ่ง คือการฆ่าตัวละครทันที เห็นไหม มันเหมือนพลังพระเจ้านะฮะ เอฟ สอง คือการลดเลือดศัตรูให้เหลือขีดเดียวนะครับแบบ ทีเดียวตายเงี้ย อ่ะดีกลับมา เอฟ สาม คือเดี๋ยว เอฟ สาม สมมติว่าเราใช้พลังไปใช่ป่ะแล้วแบบเกียรติชาร์จเงี้ยกด เอฟ สาม มันจะรีทั้งของเรากับของศัตรูนะ กด เอฟ สี่ คือเริ่มใหม่สมมติว่าแบบเราโดน combo ศัตรูแบบว่าบอทแม่งโผล่ชิบหายแบบออกไม่ได้เงี้ย กด เอฟ สี่ มันจะรี นะฮะ แต่สมมติว่าเล่นโหมดไหนที่แบบว่ามีจับเวลาเงี้ย เกมนารูโตะมันแบบ time limit ไม่ได้ใช่ไหมมีจับเวลาแล้วแบบเราขี้เกียจเล่นละเนี่ยต่อยไปทีนึง กดหมดเวลาเราชนะนะฮะ อ่าเดี๋ยวนะผมขอเลือกอันนี้ใหม่ อ่าเอาเป็นโอเค โอเคอ่าแล้วก็ อีกปุ่มหนึ่งคือปุ่ม space bar จะเพิ่มทั้งอ่าตัวหนึ่ง มันจะเพิ่มทั้งเลือดทั้ง stamina ของเรากับศัตรูนะ space bar นะปุ่มเดียวเห็นไหม ก็คือมันจะเพิ่มมาทั้งหมดเลย โอเค แล้วก็ ใช้ combo นะอันนี้เป็นเรื่องใหญ่ของ M.U.G.E.N คือถ้ากดไม่ได้เนี่ยมันจะเล่นไม่สนุก ผมจะมาบอกอย่างช้าๆชัดๆให้ทุกคนเข้าใจนะฮะ คือการ combo เนี่ยง่ายๆเลยคือ กดลงแล้วกด D เอ้ยกดลงแล้วกดกดไปข้างหน้า กดลงแล้วมาข้างหลังก็ได้ ให้กดแบบว่า เอส ดี แล้วก็ปุ่มโจมตีของเราอะไรสักปุ่มอ่ะ อ่า เอส ดี เจ เงี้ยมันก็จะปล่อยท่าไป เอส ดี เอ มันจะได้ทั้งสองด้านนะฮะเข้าใจไหม คือผมพูด คือผมไม่พูดเห็นภาพเนี้ยมัน มันทำยากนะคือต้องไปฝึกกันเอาเองอ่ะ เอาเป็นว่า ศัตรูจะอยู่ฝั่งไหนอ่ะ เราต้องกดว่า S S D หรือไม่ก็ S A อ่ะมันจะเป็นการ การประสานอินแล้วกันนะการประสานอิน เนี่ยอย่างเงี้ย เหมือนแบบการตั้งตั้งตั้งค่าที่แบบปล่อยพลังนะ คือ S A K S A เอ้ย S A D อะไรประมาณนี้นะครับ คือต้องไปฝึกกัน ถ้าแบบสอนกดอ่ะ ผมแนะนำว่าให้กด S D ก่อน S D S D S D เงี้ย ให้มันแบบว่าชินมือฮะ คือมือต้องเร็วแล้วนะ เวลากดแบบ S D ปุ๊บ มันจะติดใช่ป่ะ แต่ถ้าแบบกด S D S D ปุ๊บ กด A A กด A เงี้ย มันจะไม่ติดเห็นป่ะ ต้องกดแบบ S D ปุ๊บ ปล่อยเลย S D J ปุ๊บ ปล่อยเลย มันจะติดนะครับ โอเค เรื่องใหญ่ๆมันก็มีประมาณนี้แหละ แล้วก็ผมจะบอกก่อนว่า บางตัวมันจะไม่มีท่าแปลงร่างหรือท่าแบบว่า อ่าแป๊บนึงหาตัวแปลงร่างอ่ะ
俺の闇を見せてやる。
เพราะว่านารูโตะมันจะมีท่าแปลงร่างเป็นร่างหมดเก้าหางใช่ไหม อย่างเงี้ย บางคนอ่าออกจากร่างไม่เป็นนะฮะ บางตัวมันก็ออกไม่ได้นะ บอกไว้ก่อน บางตัวมันจะออกไม่ได้
俺の闇を見せてやろう。
ก็ให้กดอ่า ปุ่มเดิมที่เราแปลงร่างนะสมมติว่าแปลงร่างตัว P ใช่ไหมกดลงแล้วกดตัว P มันจะแปลงร่าง ก็กดลงแล้วกดตัว P มันก็จะกลับร่างเดิมอ่ะคูลดาวน์ โอเค ประมาณนี้นะ ก็ไม่มีอะไรมากละ มีใครสงสัยอะไรอีก ผมจะมาสอน อ่าเอ้ยผมจะทำคลิปสอนอีก คุณผู้ชมเล่นให้เป็นนะทุกคลิป ลงประมาณร้อยคลิปอะให้เล่นให้เป็นทุกคนนะ ใครมาดูช่องผม โอเคสำหรับวันนี้การสอนเล่น M.U.G.E.N ก็เพียงเท่านี้แล้วฮะ ลาไปก่อน สวัสดีครับ